สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆพระเจ้าเพื่อนๆตอนนี้lilifilm นะจ๊ะออกมาให้พวกเราได้เชยชมกันแล้วแล้วน้องลิซ่าของเรานั้นพระเจ้าโคตรสวยมากๆ แล้วน้องลิซ่าเนี่ยเลือกเพลงได้แบบว่าสุดยอดมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าน้องลิซ่าของเรานั้นก็เป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้อยู่แล้วเพราะว่าสร้างตำนานหลายอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็น Guinness Book World Record กระแสความดังแฟชั่น หรือจะด้านไหนๆน้องลิซ่าของเรานั้นก็เป็นตำนานที่มีชีวิตอยู่ในตอนนี้และคงเดินหน้าสร้างตำนานต่อไปนะจ๊ะ แล้วดูเหมือนน้องลิซ่านั้นจะรู้ว่าตัวเองเป็นตำนานนะจ๊ะในฝ่ายหญิงแล้วน้องลิซ่าก็เลยไป cover เพลงระดับตำนานของตัวแม่ในระดับตำนานเช่นกันนะจ๊ะก็คือแม่ Britney Spears ที่แอดชื่นชอบอีกคนหนึ่งเป็นคุณแม่นะจ๊ะที่ต้องบอกว่าสร้างตำนานไว้หลายอย่างและชีวิตของแม่ Britney นั้นก็คล้ายๆกับน้องลิซ่าหลายๆอย่างเช่นกันไม่ว่าจะเป็นความสู้ชีวิตหรือความอะไรที่แบบว่าดราม่าต้องสู้ถูกอุปสรรคต่างๆนานาเพื่อจะเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกในทุกวันนี้นั่นเองนะจ๊ะและแม่ Britney ก็กำลังกลับมาเช่นกันลูกสาวของเราเนี่ยก็เหมือนว่าจะมีการบอกเป็นในๆถึงแม้ว่าหนูก็สู้เหมือนกันนะคะอะไรก็ว่าไปแต่ว่าใน MV นั้นหวานหยดย้อยมากๆเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ต่างๆที่น้องลิซ่าเดินไปทั่วฝรั่งเศสนะจ๊ะแน่นอนว่าฝรั่งเศส 100% เพราะอะไรเพราะว่าหอไอเฟลด้านหลังนั้นได้โผล่แล้วก็ปรากฏอยู่ใน MV ตัวนี้นะครับหลายรอบมากๆแล้วก็น้องลิซ่าของเราเนี่ยปังปุริเย่ที่สุดไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ MV หรือว่าถ่าย MV ให้ในรอบนี้บ้างนะจ๊ะแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นทีมงานของน้องลิซ่าอย่างแน่นอนแล้วก็โฟกัสไปที่น้องลิซ่าอย่างเดียวทั้ง MV แล้วทำให้เรานั้นฟินมากๆว่า Oh my god เพลงใหม่ของลูกสาวเรานั้นเป็นเพลงระดับตำนานเพลงหนึ่งเลยทีเดียวนั่นเองนะจ๊ะโอ้ยแอดต้องบอกว่าขนลุกไม่ไหวแล้วไม่ว่าจะเป็นลุคไหนๆของน้องลิซ่าที่จะได้เห็นหน้ามาจะปาดแสกกลางหรือจะลมพัดปลิวไสวแค่ไหนหรือไม่ว่าจะชุดไหนๆเนี่ยแอดก็ love น้องลิซ่ามากไปหมดหัวใจนะจ๊ะแต่ช็อตสุดท้ายนี่สิเอ๊ะใครมายืนหลังกล้องนะอะไรเงี้ยไม่รู้จะเป็นพ่อ F หรือเปล่าไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวแอนตี้จะมาเล่นงานแอดอีกแต่ฉันก็เป็นมิตรกับเธอมากแล้วนะแอนตี้นะเรามาฟินเรามาหวีดด้วยกันนะจ๊ะแต่หวีดคนละแบบแอดเนี่ยหวีดแล้วมีความสุขแต่ว่าอีกฝั่งอาจจะอกแตกตายอะไรเงี้ย <laughs> เพราะว่าตอนนี้ยอดวิวกับยอดไลค์นั้นไล่บี้กันเองนะจ๊ะและไล่บี้อย่างเดียวไม่พอนะจ๊ะเพลงของน้องลิซ่านั้นตอนนี้ทำให้เทรนด์ทวิตระดับโลกของน้องลิซ่านั้นโอ้โหขึ้นอย่างรวดเร็วและพาแม่ Britney Spears เนี่ยขึ้นไปพร้อมกันด้วยจ้าไม่ว่าจะเป็น Releasing on lilifilm Britney Spears นะจ๊ะ Lisa 100 M Party My Only Wish by Lisa ตอนนี้ก็คือแบบแทบจะครองหมดแล้วหนึ่งกลุ่มเพราะว่าน้องลิซ่าของเราออกเพลงแค่คนเดียวแต่ครอง track ถึง4 track ใน Twitter ในตอนนี้นะเพื่อนๆ <laughs> หัวเราะสิจ๊ะ รออะไรนั่นเองเพื่อนๆและที่ไม่พูดถึงไม่ได้อย่างที่แอดบอกไปเมื่อวันก่อนเองไม่รู้ว่ามันจะเป็นความจริงในวันนี้จริงๆเพราะว่าแอนตี้เนี่ยตามแกล้งอยู่นะจ๊ะแต่แกล้งยังไงก็บอกแล้วไงว่ามันไม่มีวันสำเร็จนั่นเองจ้าพอล่าสุดน้องลิซ่าของเรานั้นก็ครบ100ล้านผู้ติดตามหรือ follower บน IG เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะจ๊ะและเป็นศิลปินที่รวดเร็วมากๆแซงหน้าแม่ Wonder Woman ไปเล็กน้อยนะจ๊ะโอ้โหนี่ต้องเรียกว่า Wonder Woman ตัวจริงอยู่นี่แล้ว <laughs> บอกว่าแม่จะไม่โกรธนะจ๊ะอันนี้คือพูดขำๆนะเพื่อนๆนะก็อย่างที่บอกไงว่าเดินหน้าสร้างตำนานกี่ตำนานต่อไปนั่นเองนะจ๊ะก็รอดูในอนาคตเนี่ยมองไปข้างหน้าก็ โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนที่น้องลิซ่าถือกุหลาบใน MV และในเมื่อพูดถึง MV กันไปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ขอมาพูดถึงบทความหรือข้อความจากคนที่ชื่นชอบน้องลิซ่ากันบ้าง เริ่มจากคนแรกที่ไม่ธรรมดาเลยนะจ๊ะ เพราะว่าคนนี้เขาเป็น TikToker ที่ต้องบอกว่ามีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 16.7 ล้านคนบน TikTok และบน IG สูงถึง 1.9 ล้านคนนั่นเองเพื่อนๆ ซึ่งแน่นอนว่าจากชื่อ IG ชื่อ TikTok แล้วเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเป็นชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยต้องบอกว่าทำคอนเทนต์ออกมาได้สร้างสรรค์หลายๆอย่าง แต่แอดก็ไม่ได้เป็นแฟนตัวยงอะไรของเขานะครับแต่ดูจากหน้า IG แล้วเนี่ยเขาเขียนว่าBay Area CA ก็น่าจะอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะจ๊ะ ซึ่งเขาก็น่าจะแบบเป็นคนที่มีภาษาอังกฤษเก่งนู่นนี่นั่นนั่นแหละ เพราะว่าเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารในตัววิดีโอของเขาเป็นหลักนั่นเองจ้า ซึ่งเขามาพิมพ์ข้อความบอกว่าหวีดน้องลิซ่าไม่ไหว บอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าหนึ่งใน pop star ที่เราชื่นชอบในปัจจุบันจะ cover เพลง pop star ที่เราชื่นชอบในหัวใจของฉันอย่างแม่ Britney ของฉัน ฉันกำลังร้องไห้แล้วหนึ่งกลุ่มขอบคุณสำหรับสิ่งนี้นะลิซ่า สวัสดีคริสต์มาสราชินี อะไรแบบนี้นั่นเองจ้า เห็นไหมไม่ว่าคนไหนที่เขาประสบความสำเร็จเหมือนกันนะจ๊ะเขาก็จะมองน้องลิซ่าเนี่ยเป็นลูกสาวหรือเป็นน้องสาวหรือเป็นพี่สาวหรือเป็นคนรักในครอบครัวไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะอ่ะส่วนอันต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของทีมลิซ่าฟิลิปปินส์นั่นเองจ้าเขาก็ออกมาพิมพ์ข้อความที่น่ารักมากๆเขาบอกว่าลิซ่าไม่เคยทำอะไรอย่างศิลปินแบบครึ่งๆกลางๆจากทุกการแสดงและ lilifilm ที่ผ่านมาไปจนถึงของขวัญคริสต์มาสชิ้นนี้ที่เป็นเพลง cover แต่ส่งมอบเหมือน MV ทุกอย่างนำเสนอด้วยหัวใจ ความคิดสร้างสรรค์และคุณภาพชั้นเลิศ ขอบคุณมากนะลิซ่าที่ให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่เราเสมอมา คุณคือของขวัญสำหรับเรา และเราแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นว่ามีอะไรรออยู่อีกในอนาคตของคุณ เรารักคุณ และหวังว่าคุณจะเฉลิมฉลองวันหยุดของคุณอย่างมีความสุข และปลอดภัยเช่นกัน อะไรแบบนี้นะเพื่อนๆนะก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีแต่คนร่วมแสดงความยินดี ร่วมฉลองคริสต์มาสกับน้องลิซ่าของเรากันมากมายก่ายกองและหลาย ๆ เหตุการณ์สำคัญก็เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ว่าจะเป็น100 ล้านวิวหรือว่า lilifilm ของน้องลิซ่าที่อัปเดตหลังจากผ่านไปเป็นเวลาเป็นปีนั่นเองนะจ๊ะรอกันมานานแต่คุ้มค่าเหลือเกินที่เห็นน้องแก้มป่องของเรานั้น ได้ทำ MV เสิร์ฟพร้อมสีที่ชอบอย่างสีเหลืองซึ่งอยู่หน้าปกกันเลยทีเดียวเพื่อนๆแล้วก็ต้องขอมาคุยกับเพื่อนๆหน่อยว่าเพื่อนๆชอบชุดไหนของน้องลิซ่าที่ออกมาใน MV ตัวนี้นะจ๊ะแอดเนี่ยอย่างที่ว่าเลยชอบชุดหน้าปกที่น้องลิซ่าเอาขึ้นเพราะว่าแอดชอบสีเหลืองเหมือนน้องลิซ่าที่ชอบสีเหลืองเช่นกันจ้าเอ้ยตะมูตะมีไปอีกเนาะอ่ะก็อย่าลืมไปปั่นวิวกันเยอะๆนะเพราะตอนนี้ก็ทะลุ 300,000 ไปแล้ว อีกไม่นานแอดว่าก็จะทะลุ 10 ล้านในไม่นานแน่นอนนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆยอดไลค์เนี่ยโอ้โหสูงถึง 200,000 แล้วเนี่ยแสดงว่ายอดวิวเนี่ยค้างนะจ๊ะขึ้นไม่ทันจ้ะเพราะมันแรงมากจริงๆ <laughs> มาหวีดให้กับน้องลิซ่าแล้วก็หวีดให้กับแอนตี้กันด้วยนะจ๊ะที่อกแตกตายไปแล้วหนึ่งกลุ่มที่แบบจะพยายามขัดขวาง100 ล้านแต่ก็ไม่ได้อะจ๊ะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว say bye ไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า